สุดยอด
มันบ่หมดหรอ
เอาตำแล้วก็ราดได้ดิ
บ่แล้วให้เรียนบอกมา
เอาเรื่องนี้เลย
นี่น่ารักเนาะแต่งสวย
ว่าจะเอาผมมาจัดการบ่
ครับ
อ๋อ ตัดใจกิน
เจ็ดเก้าชิ้น
ตำเจ็ดป่าช้านรกแตก
จะมี 7อย่างนะคะรอบข้าว
มี ปูม้า
ค่ะหนึ่งปูม้า
หอยแครง
ค่ะหมูยอค่ะ
หมูยอค่ะ อันนี้ไข่
ไข่เค็มค่ะ
เค็ม อันนี้หมากยังนี่
น้องใหม่
หน่อไม้ค่ะ
หน่อไม้ อันนี้ไหลบัว
ไหลบัวค่ะ แล้วก็ข้าวโพดนะคะ
แล้วก็ข้าวโพด
กระเทียม
แล้วกระเฉดกระถิน
แล้วก็ราดตรงกลาง แน่นอนแน่นอน
ดูมันน้ำไม่ได้
Channel อินดี้วิถีหญิงเบลจ้า
ที่ไงล่ะ เปิดรถนอนบ่ หลายเด้อเปิดรถนอนหลายแล้ว